เพราะการที่ธนาคารเครือข่ายมือถือและผู้ให้บริการสื่อโซเชียลมีเดียไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ลูกค้าถูกโจรหลอกดูดเงินก็ผลักภาระให้ลูกค้าไปรับผิดชอบตัวเองเต็มๆคนเดียว ผมถามครับสภาวะแบบนี้ธนาคาร เครือข่ายมือถือและสื่อโซเชียลมีเดียจะมีแรงจูงใจอะไรในการปรับปรุงระบบความปลอดภัยเพื่อปกป้องประชาชนและเจ้าของบัญชีเงินฝากจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การศึกษาในเบื้องต้นนะครับพบว่าผู้เสียหายในประเทศไทยนะครับ ได้รับการชดเชยเยียวยาเท่าไหร่รู้ไหมครับ ต่ำกว่า10%บางรายงานระบุว่าแค่ 2% เท่านั้นเอง ถูกหลอกไป100 บาทได้คืนมา2 บาทถูกหลอกไป100 คนได้เงินคืนแค่2 คนต้องรับสายโจรนะครับรับสายโจรนะครับ วันละ 57,000 สาย รับ SMS นะครับ ของโจรวันละประมาณ 160,000 ข้อความ มีประชาชนคนไทย700 กว่าคนพลาดท่าเสียทีโจร สูญเงินนับแสนนับล้านสิ้นเนื้อประดาตัว ความเสียหายต้องย้ำอีกครั้งว่าวันละ77 ล้านบาท ท่านและพวกเราต้องทำงานแข่งกับโจร
หนึ่งท่าน คุณวิโรจน์พร้อมนะครับครับขอเชิญคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ15ท่านขอ10 นาทีเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับท่านประธานครับปัจจุบันปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ สร้างความเสียหายมหาศาลนะครับท่านประธานในแต่ละวันมีประชาชนคนไทยเนี่ยนะฮะถูกหลอกเงินนะฮะวันหนึ่งนะฮะ77 ล้านบาท ปีหนึ่งนะฮะประมาณ 30,000 ล้านบาทท่านประธานฟังไม่ผิดครับปีละ 30,000 ล้าน มีคดีออนไลน์นะครับ เฉลี่ยนะครับวันละ700ถึง800 คดีจนตอนนี้นะครับพนักงานสอบสวนนะครับแบกภาระการทำสำนวนคดีไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้ประชาชนคนไทยคนไหนก็ตามที่ถูกโจรมันหลอกนะครับแล้วไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับปัจจุบันนะครับตำรวจแปลงกายครับเป็นนักจิตวิทยาครับคอยปลอบใจผู้เสียหายให้ทำใจว่า ไม่มีทางได้เงินคืนแล้ว แสดงว่าอะไรฮะ ที่ผ่านมา เราไม่มีกระบวนการในการสกัดกั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ได้ผลเลยครับ ปล่อยให้โจรออนไลน์เหิมเกริมหลอกเงินประชาชนไปเรื่อยๆแล้วประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อก็ไหลทะลักมาแจ้งความจนกระบวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นบันไดขั้นแรกของกระบวนการยุติธรรมเข้าสู่ภาวะล้มเหลว ผมว่าท่านรัฐมนตรี DE ก็ทราบดี ที่น่ากังวลคืออะไรรู้ไหมครับ 22%ครับคือ1ใน5ของเหยื่อเป็นผู้สูงอายุที่ถูกหลอกเงินที่ถูกหลอกเงินที่ตัวเองเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตจนสิ้นเนื้อประดาตัวในยามบั้นปลายฮะ โดยที่ตัวเองไม่อยู่ในวัยที่จะทำเงินทำงานหารายได้อะไรได้อีกแล้ว ท่านประธานครับแสดงว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับณวันนี้ไม่ใช่แค่โจรหลอกคนแล้วครับ แต่เป็นโจรที่กำลังสร้างปัญหาสังคมที่ทำลายระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศ ผมเชื่อครับว่าพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่2 พ.ศ. 2568 หรือที่รู้จักกันในนามว่าพรก.ไซเบอร์ฉบับใหม่ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพรก.ไซเบอร์ฉบับพ.ศ. 2566 ผมเชื่อว่าจะช่วยให้หน่วยงานที่กำกับดูแลระบบการชำระเงิน โทรคมนาคมมีอำนาจในการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และให้ความเป็นธรรมกับประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ ประเด็นที่ผมสนใจอย่างมากนะครับอยู่ที่มาตรา 8/10 ครับและเรื่องนี้ผมเคยได้หารือนะครับผ่านสื่อไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีไปแล้วถึงทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไปแล้ว มาตรา 8/10 ระบุว่าอะไรฮะ ระบุว่า ธนาคารเครือข่ายมือถือและผู้ให้บริการสื่อโซเชียลมีเดียต้องร่วมรับผิดชอบกับความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วย ไม่ปล่อยให้ผู้เสียหายรับผิดชอบตามลำพังแบบที่ผ่านมา แบบคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง เป็นการแก้ไขผมยืนยันว่าตรงจุดอย่างมากเพราะจากสถิติครับพบว่า ประเทศที่ผู้เสียหายได้รับการชดเชยเยียวยาในระดับที่ต่ำ จะตกเป็นเป้าหมายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรข้ามชาติ เพราะอะไรครับ เพราะการที่ธนาคารเครือข่ายมือถือและผู้ให้บริการสื่อโซเชียลมีเดียไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ลูกค้าถูกโจรหลอกดูดเงินก็ผลักภาระให้ลูกค้าไปรับผิดชอบตัวเองเต็มๆคนเดียว ผมถามครับสภาวะแบบนี้ธนาคาร เครือข่ายมือถือและสื่อโซเชียลมีเดียจะมีแรงจูงใจอะไรในการปรับปรุงระบบความปลอดภัยเพื่อปกป้องประชาชนและเจ้าของบัญชีเงินฝากจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การศึกษาในเบื้องต้นนะครับพบว่าผู้เสียหายในประเทศไทยนะครับ ได้รับการชดเชยเยียวยาเท่าไหร่รู้ไหมครับ ต่ำกว่า10%บางรายงานระบุว่าแค่ 2% เท่านั้นเอง ถูกหลอกไป100 บาทได้คืนมา2 บาทถูกหลอกไป100 คนได้เงินคืนแค่2 คน พอเราพูดถึงมาตรา 8/10 หลายคนก็ทักท้วงครับ แต่ผมขอชี้แจงอย่างนี้เขาทักท้วงว่าอะไร เขาบอกว่าถ้าธนาคารต้องร่วมรับผิดชอบกับความเสียหายระดับ 30,000 ล้านบาทต่อปี ถ้าเจออย่างนี้ธนาคารจะเจ๊งล้มละลาย ผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปกังวลเพราะอะไรครับ เพราะหากธนาคารต้องร่วมรับผิดชอบ เราจะเห็นการปรับปรุงระบบความปลอดภัยของธนาคารออนไลน์ครั้งใหญ่ และธนาคารพาณิชย์ต่างๆจะดำเนินการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องให้เท่าทันโจร ไม่มีธนาคารไหนแล้วครับปล่อยจอย ให้ลูกค้าโดนโจรดูดเงินหลอกเงินแล้วก็ตามจ่าย ค่าเสียหายชดเชยไม่มีแต่ทุกวันนี้ไม่มีกฎหมายธนาคารก็เลยไม่มีแรงจูงใจที่จะปรับปรุงระบบ Security ของตัวเอง ไม่มีธนาคารไหนผมยืนยันผมคุยมาหลายธนาคารไม่มีธนาคารไหนจะยอมปล่อยให้ระบบของตัวเองด้อยประสิทธิภาพนะฮะ ดังนั้นครับ ถ้ากฎหมายฉบับนี้บังคับใช้มาตรา 8/10 บังคับใช้ความเสียหายระดับ 30,000 ล้านจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญทันที รัฐบาลต้องใช้กลไกทางกฎหมายในแบบนี้แหละครับท่านรัฐมนตรีครับ ในการผลักดันให้ธนาคารเครือข่ายมือถือผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียที่มีทั้งทุนมีทั้งเทคโนโลยีให้ไปสู้กับโจรออนไลน์ ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนมือเปล่าผู้สูงอายุในวัยเกษียณไปดวลกับโจรแบบที่ผ่านมา ประเด็นที่ต้องติดตามต่อนับจากนี้คืออะไรครับคือการบังคับใช้พรก.ไซเบอร์ในภาคปฏิบัติครับท่านประธาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 8/10 ที่ระบุให้ธนาคารเครือข่ายมือถือสื่อโซเชียลมีเดียต้องร่วมรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นในนี้ระบุว่าและเว้นแต่ว่าจะพิสูจน์ว่าตนเองได้ทำตามมาตรฐานที่กำหนดไว้แล้ว มาตรฐานที่ว่าคืออะไรสัดส่วนการร่วมรับผิดในแต่กรณีมากน้อยขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์และก็ต้องมีระเบียบออกมากำกับ ซึ่งผมก็ต้องถามท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่า มีแผนไหมว่ากฎหมายลูกจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ เพราะมีแค่พรก.ตามลำพังเนี่ยนะครับพรก.โดดๆทำงานไม่ได้ หรืออย่างในมาตรา 8/2 ผมย้อนไปนิดนึงที่เกี่ยวข้องกับการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายก็ต้องมีการออกกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและกรอบระยะเวลาซึ่งก็ต้องถามเหมือนกันว่ากระทรวงดี มีกำหนดการไหมว่าจะออกกฎกระทรวงแล้วเสร็จเมื่อไหร่ผมต้องย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าลำพังแค่พรก.ไซเบอร์ฉบับใหม่โดยที่ไม่มีกฎหมายลูกทำงานไม่ได้ ผมยืนยันนะครับว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรม ท่านรัฐมนตรีทราบดีว่านี่คือภัยคุกคามของระบบเศรษฐกิจและสังคมอย่างร้ายแรง ลองคิดดูนะครับท่านรัฐมนตรีก็ทราบรัฐบาลอัดฉีดเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามาในระบบ พยายามจะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงิน100,000 ล้านบาทกระแทกกระแทกกระแทก แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ พวกนี้ทำตัวเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับมันก็ดูดดูดดูดออกไปปีหนึ่ง30,000 ล้านบาท นี่ยังไม่นับพนันออนไลน์นะครับที่สร้างความเสียหายอีกปีละ 60,000 ล้านบาทสุดท้ายเงิน 100,000 ล้านที่จะสร้างพายุหมุนถูกดูดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไป 30,000 ล้านถูกพนันออนไลน์ดูดไปอีก 60,000 ล้านเหลือแค่ 10,000 ล้าน แล้วไอ้เจ้าเงิน 90,000 ล้านนี่ไม่ได้หายไปไหนท่านรัฐมนตรีก็ทราบดีเส้นเงินของมันจะถูกเปลี่ยนเป็นเงินคริปโต แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินสกุลต่างประเทศแล้วก็หมุนวนบูมแมลงกลับมาเป็นเงินบาทสีเทาสีดำกลับมาฟอกที่ประเทศไทย เอามาปั่นราคาอสังหาริมทรัพย์ คอนโดศูนย์เหรียญโรงงานศูนย์เหรียญสารพัดศูนย์เหรียญ เอามาซื้อกิจการแล้วทุ่มตลาดตัดราคา จนผู้ประกอบการไทยที่ประกอบทุจริตอย่างสุจริตสู้ราคาไม่ไหวอยู่ไม่ได้ต้องทยอยปิดตัวไปเรื่อยๆนี่ไงฮะพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่บอกกระแทกกระแทกกระแทก สุดท้ายผู้ประกอบการไทยทุกวันนี้เจอการฟอกเงินเจอการตัดราคาเจอเงินสีเทาเปลี่ยนมาฟอกเป็นเงินสีขาวก็กระอักกระอักกระอักแบบที่เป็นอยู่ฮะ ผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ กับพรก.ไซเบอร์ฉบับใหม่ฉบับนี้จริงๆควรจะออกมาตั้งนานแล้ว และขอให้กระทรวงดีครับ ผมฝากท่านรัฐมนตรีจริงๆเร่งเสริมศักยภาพให้กับศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสปอท.วางโครงสร้างบุคลากรให้พอวางทรัพยากรให้พร้อมปฏิบัติงานให้เร็วที่สุด ท่านรัฐมนตรีครับทุกวันนี้ประชาชนคนไทยผมว่าท่านทราบดี ต้องรับสายโจรนะครับรับสายโจรนะครับ วันละ 57,000 สาย รับ SMS นะครับ ของโจรวันละประมาณ 160,000 ข้อความ มีประชาชนคนไทย700กว่าคนพลาดท่าเสียทีโจร สูญเงินนับแสนนับล้านสิ้นเนื้อประดาตัว ความเสียหายต้องย้ำอีกครั้งว่าวันละ77ล้านบาท ท่านและพวกเราต้องทำงานแข่งกับโจรขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ